สวัสดีครับวันนี้พาทุกท่านมาดูต้นข้าวสวยๆครับกำลังก้มรวงครับนี่ฮะยังเขียวปีอยู่เลยนะฮะสมบูรณ์มากครับแล้วก็ดูแล้วสะอาดตาไม่รกครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม อาจารย์นาถโหมเพ็งครับ วังตะกู บางบุญนาคจังหวัดพิจิตรครับ
นะครับ แปลงนาข้าวที่เราเห็นพันธุ์อะไรครับ
1,041ครับ
กข41
ก็ขอ41ครับ
กี่ไร่ตรงนี้
30ไร่ครับ
30 ไร่
ครับผม
นะครับแล้วก็ที่พี่นาถถืออยู่
ครับ
นะครับช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าเอามาใช้อย่างไรแล้วดีอย่างไร
คือครั้งแรก หลังจากทำเลนเสร็จแล้วก็ใช้โฟซอยฉีดยาคุมค่า ไปกับเลนครับ สักระยะหนึ่งเราก็ฉีดโฟที พอข้าวเริ่มตั้งท้อง เราก็ใส่โฟที2ช้อนต่อน้ำ25 ลิตร
ครับ
เสร็จแล้วพอข้าวตั้งท้องเสร็จแล้วทีนี้ข้าวออก หลังจากเขาเรียกว่าโฮมรวงครับข้าวก้มสลัดเกสรเสร็จแล้ว เราก็ฉีดโฟทีอีกครับ
นะครับ
1ช้อนต่อน้ำ25 ลิตรครับ
นะครับ
ครับ
ก็แสดงว่าเคล็ดลับของพี่นาเนี่ยก็คือใช้โฟซอยผสมกับยาคุมเลนรอบนึง
ครับผม
แล้วก็มาเพิ่มโฟทีในส่วนตอนข้าวตั้งท้องเนาะ จาก1 ช้อนเป็น2ช้อน
คือ ใช่ครับ ระยะต้นก็ฉีดอีกครั้งหนึ่ง คือข้าวนี่บางทีแมลงรบกวนเราก็ฉีดเลยครับ ครับ
นะครับ
ฉีด
สรุปแล้วการใช้โฟทีโฟซอยเนี่ย ปุ๋ยกับยาเคมีภัณฑ์อะไรต่างๆได้ลดการใช้ไหมครับ
ลด 30 ถึง 40% ครับ
นะครับ
30% ครับ
ก็แสดงว่าช่วยลดต้นทุนเนาะ
ครับผม
พี่นาถเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าตอนนี้ข้าวของเราเป็นยังไงบ้างครับ
ข้าวหลังจากฉีดโฟทีเข้าไปแล้ว แต่กอขยายรากต้นแข็งใบตั้งครับต้านทานโรคได้ดีครับ รวงใสครับและที่สำคัญก็คือข้าวที่ออกแล้วผมลองดึงดูเต็มโคนรวงเลยครับ ครับ
นะครับ
ข้าวไม่รีบครับใต้โคนรวงนะครับ ตรงนี้จะทำให้เพิ่มผลผลิตได้ดีครับ
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
ครับผม
นะครับก็ถือว่าเป็นเคล็ดลับของอาจารย์นาถของเรานะครับ
ครับผม
วันนี้ต้องขอบคุณมากครับแชร์ประสบการณ์เรื่องราวดีๆให้กับพวกเราได้ฟังกันผมณัฐพงษ์ พันทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ